เกิดมาบ่สมหวัง พบกันชาติใหม่
สบายดีเด้อทุกคนมาพบกับช่องพุด Channel นะฮะ คลิปนี้ก็มาพบกับพ่อกันพูดเช่นเก่าเช่นเดิม เพิ่มเติมคือความหล่อความหนาหัก <laughs> ความปังของไอ้พุดนั่นเองเนาะทุกคน บ่ต้องย่องบ่ต้องย่องไอ้พุดหล่อขึ้นทุกมื้ออยู่แล้ว <laughs> ก็ว่าไปนะทุกคน คลิปนี้ฮู้บ่ไอ้พุดจะพาทุกคนมา reaction เพลงหยัง เฮ้ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเพลงที่ไอ้พุดจะเอามา reaction ในคลิปนี้นั่นก็คือ เพลง กีดกันนั่นเองนะทุกคนว้าวที่ฮักออกมาใหม่ๆหมาดๆที่ฮ้องโดยบ่าวเออนุชาครับสาวนุ่นธิดาพรนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปฟังกันเลยว่าจะเป็นจังใดกับเพลงกีดกันเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย โอเคนะทุกคนเปิดแรกมา
อัวสัญญาเด้อ
โอ้ขูลูนางอัว
ว่าอัวน่ะ สิฮักแต่อ้ายขูลูผู้เดียว
ฝ่ายหญิงจะชื่อว่า
แม่นบ่ล่ะ
นางอัวเนาะผู้ชายจะชื่อว่า
คันซั้นอ้ายก็สัญญาคือกัน ว่าอ้ายสิฮักแต่นางอัวผู้เดียว
คูลู
อัว
อาสิฮักแต่ตัวผู้เดียวไว้
กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ไป เอามันมา มา
อ้าว
บักโคโล ต่อไปมึงจะไม่ยุ่งกับลูกกูอีก ตอนนี้มึงก็ยังว่าเจ็บอีกอยู่อีนี่มึงกับไฟตันกูบอกกูสอนจะเทื่อละบ่เคยฟัง
โอ้
บ่หูจักจำอีลูกบ่รักดี
เป็นความฮักที่แบบว่า
อีลูกบ่รักดี
ลูก ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายฮักกันแต่ว่าแม่บ่ยอมน่าจะเป็นแบบผู้ชายอาจจะฐานะครอบครัวบ่ดีบ่หยังประมาณนี้เนาะ
ถึกพ่อแม่กีดกัน
เสียง
อวสา
เป็นครั้งแรกที่แบบฟังเพลงของบ่าวเออนุชาเนาะ
น แล้วความหักสองเฮา
แบบเสียงเพิ่นแบบสุดยอดแฮง
คำตัดสินของผู้เฒ่า
เสียงเพิ่นแบบ
ให้อายกับเจ้า
เป็นการแบบ control เสียงโคตรดีเลย
แยกทางกันไป
ถือบังคับให้แต่งงาน
อัวคำเอ๋ย
เสียงเพิ่นคือแบบกินใจคนแฮงิ
ค ดขึ้นมามันใจหาย
สะกดใจเลย
โอ้ยอดดวงใจ
โอ้เป็นการแบบถือบังคับแต่งงานแล้วก็ นางอ้วกอะแบบบ่มักหั้นน่ะ
ของอายขูลู
แม่นสิฮักกันส่ำใด
โอ้โห
น้องกับอายก็คงบ่ได้เคี
สาวนุ่นกับแบบ บ่มีไผยอมไผเลยนะเสียงแต่ละคนคือแบบ
ยงคู่ ถูกบังคับขู่เข็
โอ้โห
ให้เป็นไผ
มักเสียงเราแฮง
เขาก็รับรู้
คือแบบ สุดยอด
แต่ความจริงยังคงอยู่ บ่ได้เคียงอายน้องยอมถวายชีวิต
โอ้โห
เมื่อเฮาเกิดมาชาตินี้ บ่สมหวังเรื่องความหัก ทำให้เรา
เกิดมาชาตินี้บ่สมหวังเรื่องความฮัก
ต้องพรา ก
อ้ายพุด
จากกัน
ช้ำใจอ้ายพุดแฮง คำนี้อ้ายพุดก็เจอ
ไปในชาตินี้
เป็นหยังอะนะ
ก่อนเคยถนอม แก้มหอมหอมเคียงอายคนด
ถูกค้างไว้ถูกค้างไว้
ี หากว่าชาติหน้าม
คิดถึงความหลังที่แบบเคยมักกัน
ี สิขอเกิดมา ฮักกันอีกครั้ง
ความผิดหวัง บ่ยังใจพาคิดไป ใจมันกุม แนมเห็นต้นจวงใหญ่
แต่ละท่อน
ขึ้นแขนผ้าไหม ใจซ้อมทาง
อ้ายพุดเบิ่งไปนำแบบฟังไปนำขนหนาวลุกไปนำ
อัวขอโทษเด้อ ชาตินี้ ที่หังมาพัง ดูแลเจ้าของแน่เด้อ หากบ่มีน้องผู้คอยของทาง ชาตินี้เกิดมาบ่สมหวัง หากชาติหน้าม
สงสัยเป็นเอื้อียบ่ผู้ค้างไว้นี่น่าจะเป็นเอื้อยแม่นบ่
เฮาคงคม กัน
ขอออกไป ออกมาพบไผ ออกมาพบครูลูบ่
เมื่อเฮ เกิดมาชาตินี้ บ่สมหวังเรื่องความฮัก ทำให้เราต้องพราก จากกัน
ไอ้พุดมักท่อนนี้แฮง
ไปในชาตินี้ ก่อนเคยถนอม แก้มหอมหอมเคียงอายคนด
ยิ่งแบบยิ่งตั้งใจฟังขนาดยิ่งโคตรอินเลย
ี หากว่าชาติหน้ามี สิขอเกิดมา
เฮ้ยจะ ทำอะไรเนี่ย
ฮักกันอีกครั้ง
บ่ว่า
ความผิดหวัง บ่ยังใจ
เฮ้ยบ่ว่า
พาคิดไป ใจมันกุม แนมเห็นต้นจวงใหญ่ ขึ้นแขนผ้าไหม ใจซ้อมทา
แขนผ่าไม้ใส่ต้นจวง
ง
ต้นจวงเป็นแบบใดวะ
ปัวขอโทษเด้อ ชาตินี้ ที่อังมาพัง
ขอโทษเด้อที่ชาตินี้เฮาบ่ได้เกิดมาคู่กัน
ดูแลเจ้าของแน่เด้อ หากบ่มีน้องผู้คอยของทาง ชาตินี้เกิดมาบ่สมหวัง หากชาติหน้ามีเฮาคงพบ กัน ชาตินี้เกิดมาบ่สมหวัง พบกันชาติใหม่ เด้ออายโอ้
เฮ้ย
ลู
เฮ้ยต้องฮักกันแบบต้องฮักกันขนาดใดหั่นน่ะที่บ่ได้คู่กันแล้วต้องแบบ มาจบอนาคตของตัวเองลงไปหั้นน่ะ เฮ้ยทุกคนเป็นจั่งใดหลังจากที่ฟังจบกีดกัน คือแบบอ้ายพุดแบบโคตรอินเลย MV เพลงเพิ่นเฮ็ดออกมาโคตรดีอ้ายพุดมักเสียงทั้งสองเลยเทิงบ่าว บ่าวเอ อนุชากับสาวนุ่น ธิดาพร แบบเสียงเพิ่นแบบโคตรดี เป็นแบบเสียงที่แบบมีพลังแฮง แบบการ control เสียงแบบสุดยอดแฮง อ้ายพุดเป็นครั้งแรก เป็น MV เพลงแรกที่อ้ายพุดได้มาฟังทั้งสองคนเพิ่นฮ้องเนาะ คือแบบอ้ายพุดแบบถืกใจอ้ายพุดแฮง แล้วก็มีหลายๆท่อนที่แบบกินใจอ้ายพุดสุดๆเลย ว่าอ้ายพุดก็คิดว่าเรื่องความฮักมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะ พ่อแม่อาจจะมีสิทธิ์แนะแนว มีสิทธิ์แนะนำ มีสิทธิ์ออกความคิดเห็น มีสิทธิ์แบบว่า อาจจะเป็นแบบการตักเตือนเนาะ บ่แม่นแบบการบังคับหั้นนะทุกคน ก็จบไปแล้วเนาะทุกคนกับการ reaction ของอ้ายพุดในคลิปนี้เนาะทุกคน สำหรับไผที่อยากให้อ้ายพุด reaction เพลงใดก็สามารถคอมเมนต์บอกอ้ายพุดได้เด้อว่าอยากให้อ้ายพุด reaction เพลงใด เดี๋ยวอ้ายพุดจัดให้กันเลยเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ก่อนจากก่อนลากันก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์พุ้นเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อทุกคน บ๊ายบาย